ก็เรามานั่งสรุปพี่น้องว่าเออ อีมันยังสุนนะกันล่ะเราว่าสร้างบ้านเนาะยังทั้งหมดพี่น้องอืมทุกระเบียบนิ้วอ่ายังทั้งหมดแล้วแต่ว่าเรา จะพบหรือไม่พบเนาะว่าเราจะ นะดำเนินตามหรือไม่นะอยู่ในกรอบหลักการฮุกุมหรือไม่เท่านั้นเอง
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ดอกาประเด็นดอปัญหาอีกประเด็นหนึ่งแล้วเนาะก่อนที่จะอ่านหนังสือวันนี้นี่ ได้ก็คือ เอ่อพี่น้องทางบ้านถามมานะแต่เราก็พลอยได้ผลประโยชน์ด้วย นะ เราก็ได้รู้ไปด้วย อ่าเกี่ยวกับการสร้างบ้านทำบ้านพี่น้อง เราเลยประเด็นปัญหาว่าการสร้างบ้านทำบ้านนี้ตามสุนนะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ย ต้องทำโฮงไว้กี่โฮง อ่าเนี่ย ยังหมดพี่น้องยังครบหมดนะไม่ว่าเรื่องอะไรในอิสลามของเราแบบฉบับที่นบี ใช้ชีวิตนะ ประกาศศาสนามาในยี่สิบสามปีของแกนี่ครบหมด อ่า เป็นบ้านหลกเลยเนาะที่มันไปไปตามรุ่นจุกสมัยแต่ว่าโครงคราวเดิมนะหลักการเนี่ยมันก็ต้อง นะอยู่ในหลักการของอิสลามทั้งหมด เราถามว่าเราสร้างบ้านหลังหนึ่งนี่นี่ผมเคยพูดไปแล้วว่าสร้างกี่เม็ดกว้างเท่าใดยาวเท่าใดนั้นก็มีหะดีษระบุกำกับ แต่วันนี้พอเป็นบ้านแล้วถามว่าห้องภายในบ้านนั้น อีสร้างไว้สักกี่ห้อง ห้องครัว ห้องนอน ห้องน้ำ ห้องอ่านหนังสือห้องรับแขก ห้องไม่รู้กี่สิบองค์พี่น้องบ้านหลังหนึ่งหนึ่ง อ่าเนี่ย ถึงเพราะฉะนั้นถ้าตามหะดีษตามสุนนะห์ของท่านนบีแล้วนี่ห้องนี้ยังสักกี่ห้องได้ เนาะที่ว่าให้มันได้ สอดคล้องนะตามหลักการศาสนาเนี่ย ดอกคำตอบของประเด็นนี้ นะการทำห้องหลังจากเราทำบ้านแล้วในเราทำห้องต่างๆไว้ในบ้านนี้อนุญาตให้ทำห้องได้ไล่ไล่ห้องพี่น้องได้ทั้งเพ เนาะตราบใดที่เรามีความพยันมีความจำเป็นต้องใช้งานกับห้องดังกล่าว เนาะ ในมังละบ้านเรานี่มันมีห้องโน่น อ่าห้องโน่นบางทีหลังหนึ่งกันสองสามห้องนี่ห้องโน่นโลกนี่ห้องโน่นภรรยานี่ห้องโน่นสามีอันนี้ห้องคมทำงานไอ้นี่ห้องรับเค้กไอ้นี่ห้องไหวเวลาเค้กมาได้โน่นสารพัดสารพันห้อง สามารถทำได้ทั้งหมด ตราบใดที่เรามีความหายันมีความจำเป็น ในการใช้งานต่อห้องดังกล่าว นะ ถึงเรายังห้องทำงานพี่น้องนั้นนั่งพิมพ์ก้อมไปไว้ในครัวกันไม่ลุ่งกันเลยนะไอ้โนติมเครื่องโครงกลางโครงกลางถึงอันนี้มานั่งทำงานเนี่ยฮะต้องสร้างห้องไว้ต่างหากเรา ทั้งหมดนี้นี่มาจากหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีว่าฟิรอชุลลิรอจุลี เตียงนอนที่นอนห้องนอนหนึ่งสำหรับผู้ชาย นะ อันนี้สามี ว่าฟิโรชุลลิมรออาติฮีและอีกห้องนอนหนึ่งคือสำหรับผู้หญิงสำหรับภรรยาของเขา อ่านี่ห้องนอนเมีย ห้องนอนผัวห้องนอนเมีย อ่าแต่เดี๋ยวก็พอมีโลกะลาห้องนอนโลก นะ วัสซาลีซูและห้องที่สามนบีวาลิดไดฟี อันนี้จัดไว้เป็นห้องรับรองเค้กเค้กไป อ่าไทยมาที่เขาว่านั่นนะเคยไปเคยมาก็ห้าได้นอนปักในห้องนั้น นะห้องรับเค้ก บ้านเรานี่มาเลยนะได้เป็นและนอนนกจานนอนขวากตรงไหน นะแต่ว่านี้นะถ้าแถวบางบางพื้นที่พี่น้องบ้านเขาห้องนี้ต่างหากเลยไหวรับรองเค้ก นะเค้กมากะหาได้นอนในห้องนั้น วรอบิอูนะบีว่าห้องที่เซลิชัยตอนนะอันนี้นี่ได้รับเกชัยตัน นะชัยตันอยู่ชัยตันนน เอ๊ะปันปือลาหรือสร้างไว้ห้องที่เซไว้ชัยตันกันเนาะ นะตรงนี้แหละเนาะพี่น้องสงสัยว่าเออเหลวห้องที่เสนะบีว่าวัรรอบิอูลิชัยตอนนี่ให้กับชัยตอนให้กับชัยตันนี่ปันปือลาว นะแต่เดี๋ยวผมจะไล่เรียงพี่น้อง นะไล่เรียงจนกระทั่งเราได้พบคำตอบว่าที่คุณเก๋ว่าบ้านนั้นอยู่อะไรซาเวอร์ตาโพรางแล้วพี่มันอยู่เชตันอยู่นั้นเนี่ยที่ไปที่มาพี่น้อง ก็มาจากหะดีษตรงนี้แหละวัรรอบิอูลิชัยตอน คำว่าวัรโรบิอูลิชัยฏอนนี่หมายความว่าห้องเตเสที่นบีว่าเนี่ย คือเป็นห้องที่เราสร้างเอาไว้แล้วไม่มีการเอาผลประโยชน์แต่อย่างใด สร้างเรือเอาไว้พี่น้องหรือว่ายังห้องยังบ้านแต่บ้านนั้นห้องนั้นไม่ได้เอาผลประโยชน์ไม่ได้ใช้งานปล่อยทิ้งไว้ ที่ตรงนั้นนบีว่าเป็นที่อยู่ของอิบลิสของชัยฏอน อ่าเนี่ยตรงเนี้ยพี่น้องที่ว่าถ้าว่าบ้านในร่างเลยเราว่าเออเสยที่พี่มันจบยังมากเนาะชัยฏอนมันจบอยู่นั้น เพราะนบีบอกแล้วถ้าเป็นห้องที่ว่างไม่มีการเอาผลประโยชน์ ห้องนั้นแหละลิชัยฏอนชัยฏอนจะอยู่ อ่า ทำปลือที่นั่นแหละเป็นนวลเสียหมดเลยนะ ห้องโน้มังอยู่ห้องนี้มังอืม เพราะฉะนั้นจากหะดีษตรงนี้นี่ นะเราสามารถที่จะโทษความเข้าใจมาได้ถึง เนาะสามสี่ประการด้วยกัน เนาะ จากหะดีษดังกล่าวบ่งชี้ได้ถึงสี่ประการด้วยกัน หนึ่งมัน ในหะดีษดังกล่าวบ่งชี้ว่าอนุญาตให้ทำห้องนี้ ทำห้องแยกได้ก็คือห้องสามีต่างหากห้องภรรยาต่างหาก นะ อนุญาตให้ทำแยกต่างหากได้คือห้องนี้ห้องของสามีห้องนี้ห้องของภรรยา สาเหตุอะไรที่อนุญาตให้ทำห้องแยกต่างหากคนละห้องเนี่ย เพราะบางครั้งแต่ละคนมีความจำเป็นจะต้องอยู่ห้องส่วนตัวไม่ความว่า นะซึ่งบางครั้งบางคืนการนอนรวมกันไม่ได้เช่นคนหนึ่งป่วยคนหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วย อ่าคนนั้นมีความจำเป็นต้องมีห้องต่างหากอันนี้ถือว่าเป็นที่ฮารอสเป็นที่อนุญาต ไม่เป็นการสร้างโดยความฟุ่มเฟือยผิดต่อหลักการศาสนาแล้ว นะ หนึ่ง เอาละสอง จากหะดีษดังกล่าวในประการที่สองบ่งชี้ว่าอนุญาตให้สามีภรรยานอนแยกห้องกันก็ได้ อันนี้ถือว่าฮารอสนะภรรยานอนห้องหนึ่งสามีนอนห้องหนึ่งไอ้นี่ถือว่าฮารอสถือว่าอนุญาต เพราะนบีว่าฟิรอชุลลิรอโยนว่าฟิรอชุลลิมรออาติฮีห้องหนึ่งของสามีห้องหนึ่งของภรรยา แสดงว่าฮารุสอนุญาตให้นอนคนละห้องกันก็ได้ นะ แต่ที่อับดลนั้นอ่านี่ที่อับดลเลยเนาะที่อับดลที่ประเสริฐที่เลิศเลิศแล้วไอ้สามีภรรยานี่นอนรวมกันในห้องเดียวกัน นะ หากไม่มีความจำเป็นแล้วนะหากไม่มีความจำเป็นใดๆ เนาะที่เจ็บไข้หรือมันจะติดโควิดหรือมันจะเป็นหวัดหรือนอนเหยียกห้องอะไรก็ไม่เลยฮะเนาะไม่มีความจำเป็นใดๆแล้วนี่ ที่อับดุลสามีภรรยาก็ต้องนอนห้องเดียวกันเหมือนดังสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นบีเองบอกว่าทำแยกห้องได้นอนคนละห้องอ่านบีบอกว่าฮารุส แต่ตัวนบีเองนี่นอนกับภรรยานี่อาทิเช่นซิตีไอชานี่ ห้องนอนของท่านนบีนี่ก็คือ ห้องมายังของแก ห้องนอนนบีคือห้องมายัง สาเหตุเพราะบ้านนบีเป็นน้องฮิตนึง เอ๊ะนบีไม่ดินเป็นน้องรุ่นนั้นเนาะโกงนะอีทำให้รอดไปสักขี้รายก็ได้เนาะ น่านี่เตะเคยเห็นสักเท่าฮีดได้ นะเท่าฮีดจนกระทั่งว่า ห้องมายังก็คือห้องนอนนั่นแหละ นะพอนอนนอนกระทั่งดึกยกขึ้นทำมายังนะพอทำมายังก็ซิตีอาชาขวาขวาเลยนบีไปข้างไหนแล้วนะ อ่าขวาขวาเลยฮะไปกำมตีนนบีโอเคยืนมายังอยู่ เนี่ย พอนบีมายังถ้าหยุดมายังสุนัตกลางคืนก็ไม่เทนี่แหละซิตีอาชากันนะยืดตีนไปข้างหน้า นะซิตีอาชาว่าพอนบีที่สุยุดกะจันตกตีนลบเลยนบีกวน แสดงว่าห้องนอนกับห้องละหมาดของนบีนั้นเป็นน้องคือนั่นแหละห้องเดียวกัน แต่ถ้าจีตั้มเยกอันนี้ห้องนอนต่างหากมันก็คงบุเรานั่นเนาะ หาห้องมายังต้องไปห้องดูต่างหากอันนี้ถือว่าฮารสนะถือว่าอนุญาต นะเพราะว่า นบีบอกแล้วว่านะเนี่ยฟิรอชุลลิรอยนวะฟิรอชุลลิมรออาติ อันคือชีวิตของท่านนบีนะจะนอนกับภรรยาอยู่ตลอดนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อับดุลเลยนะไม่ใช่ว่าวาญิบ นะ เนาะปันผือมาหรือกะ อ่ากะ การที่เรานะนอนรับนอนอยู่รวมกับภรรยาของเราจนกระทั่งเสียชีวิตนั่นนะนะไม่ได้เหยียกหงเหยียกหงอะไรนั่นถือว่าเป็นเรื่องที่อับดุล นะเป็นเรื่องที่ประเสริฐมากและก็ตรงกับสุนนะห์ของท่านนบี นะนะไม่ใช่ว่าเล็กนูได้เลยนอนนุ่มๆหรือว่าพอเก๋ๆเลยนอนไปเลยคนนึงรั่วนอกจานคนนึงในครัวนะ มันก็ ไม่สอดคล้องตามสุนนะห์ของท่านนบีตรงนี้ เนาะนั่นสอง และประเด็นที่สามที่นบีว่า วัรรอบิอูลิชัยฏอนตรงนี้ วัรรอบิอูนบีว่าห้องที่สี่นี่ไว้ให้กับชัยฏอนนี่ อ่าห้องที่สี่เป็นห้องของชัยฏอนนี่ อุลามะมีการอธิบาย นอกจากตรงนี้ มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันสองกลุ่ม นะสองกลุ่ม อุลามะกลุ่มที่หนึ่งยึดถือว่า เทนบีว่าห้องตีเสเป็นห้องของชัยตันนี่ คือหมายความว่าห้องตีเสที่เราทำนั้นเกินจากความฮายัดเกินจากความจำเป็น เนี่ย พอเกินจากความฮายัดเกินจากความจำเป็นไม่มีการใช้งาน แสดงว่าเมื่อไม่มีความฮายัดไม่มีความจำเป็นไม่มีการใช้งานเอาผลประโยชน์ณห้องนั้น แสดงว่าทำมาเพื่อโชว์เพื่อให้มันสวยงาม นะและเพื่อลงไหลในมาตอบุญโนดุนยาดอก พูดถึงความจำเป็นที่ต้องการใช้ห้องดังกล่าวนั้น ไม่มีเพราะฉะนั้นการทำห้องเกินมาพันนั้นโดยที่ไม่มีความจำเป็นในการเอาผลประโยชน์ ไอ้นี่เป็นเรื่องที่มัสมูมุน ชะรอตำนี้ อ่า พอเป็นเรื่องที่ชะรอตำนี้พอเหตุนั้นเองที่นบีพาดพิงไปยังชัยตัน นั่นสิ่งที่ชะรอตำนี้สิ่งที่ไม่ดีชัยตันมันชอบเลยนบีพาดพิงว่าวัรรอบิโอลิชัยตอนีห้องที่เสเท่ากับเป็นห้องของชัยตัน อ่านี่ ไม่ใช่ชัยตันจริงๆมาอยู่อุลามะกลุ่มนี้ว่าไม้เทียบเท่า นะซาอัลลอฮ์เหมือนว่าเป็นห้องของชัยตันก็คือ เมื่อห้องที่เราทำไป ไม่มีฮายัดไม่มีความจำเป็นนะเพื่อโชว์โอโออาโออวดถึงความสวยงามของ อ่าอะไรของโลกดุนยาดอกนะเลยนบีพาดพิงไปยังชัยตัน นะนี่อุลามะกลุ่มที่หนึ่ง แต่อุลามะกลุ่มที่สองอธิบายว่ามาเลยเอาตามโซเหตุความหมายของหะดีษเลย คำว่าห้องของชัยตันนี่หมายความว่าห้องใดที่ใดที่เกินจากฮายัดเราไม่มีความจำเป็นจะใช้งาน ไม่มีใครอยู่ไม่มีใครเอาผลประโยชน์แสดงว่าที่ตรงนั้นห้องตรงนั้นก็หมายความว่ากลางคืนกลางวันเนาะเป็นที่อยู่ของชัยตัน แน่นอนชัยตันจะอยู่พอชัยตันจะอยู่นั่นแหละที่พวกเราว่าพี่มันมาพอไรพอบ้านร่างถึง อ่าเนี่ยพอพอตาพอพอพอบ้านร่างเลยก็เราว่าตรงพี่โลกแล้วตรงนั้น <laughs> มันยังเรื่อย นะเพราะที่ที่ร่างบ้านที่ร่างห้องที่ร่างที่ที่ไม่มีมนุษย์เราไปใช้ผลประโยชน์เอาใช้งานนี้ ห้องดังกล่าวชัยตันจะอยู่ทันที อ่าถ้าเคยว่าเอ๊ะฉันทำตาอีพิสูจน์ได้ตรงนี้ก็ลงเล่พี่น้องนะตรงไหนที่บ้านร่างร่างที่ร่างร่างเลยไม่มีใครอยู่ไม่เอาผลประโยชน์เลยตรงนั้นชัยตันจะอยู่ทันที นะแต่ถ้าพอเราไปอยู่เราผลประโยชน์อ่าชัยตันมันก็ไป นะนี่ตรงเลยแหละที่นบีว่าวัรรอบิโอลิชัยฏอน นะ สรุปว่า <coughs> สิ่งที่ชาโรตำนี้ตรงนั้นเราสร้างเกินนั้นก็คืออยู่ในฮุกุมมักรุห์ นะมักรุห์ปะนั่นเลย สร้างห้องเกิน มักรุห์ เกินโดยที่ไม่ฮายัดไม่มีความจำเป็น แต่ถ้าหากว่าโกศลเพื่อคูยาละชูโออวตะกะโบนี้ ไอ้นี่ถือว่าฮารัม อ่าเนาะ ท่านเดิมถ้าสร้างเกินจากความจำเป็นไม่ว่าตัวบ้านหรือตัวห้อง ไอ้นี้ มักรุห์ อ่าเกินจากความจำเป็นนะเนาะ อ่ามักรุห์ดอกไม่ถึงกันฮารัม แต่ถ้าโกศลที่จะโออวริยะตะกะโบอันนี้ถือว่าฮารัม นะนั่นคือฮุกุมทั้งหมด นะเราไปอ่านเลได้ใน อ่าหนังสือมินหาชะรอซอฮีฮ์มุสลิมอ่าซอฮีฮ์ของอิหม่ามมุสลิมบินฮัจญาจ นะซึ่งอิหม่ามนะวะวีเป็นคนแต่งเอาไว้ นออยู่สู่ที่สิบสี่นาทีห้าสิบเก้า นอเลกาหนังสือตุฟะตุนฮะบีบอะลาชะรฮิลคอตีบนาเลมที่สี่นาทีเก้าสิบเก้า นะจะเล่งถึงเรื่องหะดีษนี้แหละพี่น้องโดยตรง ฟิรอชุลลิรอยนวะฟิรอชุลลิมรออะตี นอวะซาลิซูลิดเดฟและกะวัรรอบิอูลิชชัยฏอน นะนะ ก็เรามานั่งสรุปพี่น้องว่าเออ อีมันยังสุนนะกันล่ะเราว่าสร้างบ้านเนาะยังทั้งหมดพี่น้องอืมทุกระเบียบนิ้ว นะยังทั้งหมดแล้วแต่ว่าเรา จะพบหรือไม่พบเนาะว่าเราจะ นะดำเนินตามหรือไม่นะอยู่ในกรอบหลักการฮุกุมหรือไม่เท่านั้นเอง เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น